ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่รอบที่สองนะครับ แล้ววันนี้ก็มีหลายคนมา คราวที่แล้วมีสามคนแต่คนหนึ่งเขาไปเล่นกับแฟนของเขานะครับ และแล้วคราวนี้ก็มีคนใหม่มาก็คือโตโน่แล้วก็แตมแตมนะครับ เขาจะดูน่ารักหน่อย พูดหน่อยสิแตมแตม <laughs> แล้วโตโน่ พูดหน่อยครับโตโน่
โอ้โห
พูดหน่อยครับ
เอ่อ
โอเค
งงว่า
งั้นก็เริ่มกันเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมติด
สวัสดีครับผมชื่อพลอยยกสีเหลือง
<laughs> เอาดีๆมาทุกคนครับ เราจะเข้าลิฟต์ไปด้วยกันนะครับ
ไม่ฟัง
ไปเข้าด้วยกัน
ไปไปดิ
มีมีมีคนนั่งตายอ่ะ
ไอ้แต้มมาไอ้แต้ม
บอตตันบอตตัน
มอตัน มอตันมาเร็วๆ พอดีว่ามีเพื่อนคนหนึ่งไปเที่ยวนะ
เย้
อาพาซีกาฟู
โอ้โห
Perfect
เอ
รู้สึกจะกินไก่ขึ้นมา
ทุกคนเดี๋ยวทุกคนต้องไปด้วยกันนะ เพื่อถ้าทุกคนอยากรอด
Yes sir.
แล้ว
เอ่อเข้ากันครบไหมตอนนี้ โอเคครบครบครบมา เออเดี๋ยวพ่อลองดูก่อนว่าบอตตันเออเอ็งมายัง ลืมปิดเพลง ไม่งั้นเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ บอตตันมาแล้วนะครับ เราก็ทำการปิดเลยอ่ะ ไปเลยไปเลย ดังเกิน
เดอะฮังเทล
เดี๋ยวเดี๋ยว จะบอกว่าเดี๋ยวในช่วงนี้เดี๋ยวผมจะไม่ค่อยพูดนะครับ
โอเคบอตตันคนที่เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ที่น่ากลัวที่สุดในเกม เขาจะไม่พูดนะครับ ตอนนี้
นับกอก่อนละ
อ่ะไม่มีใครขายเอ้าไอ้นี่ขายกุญแจไม่เป็น
กดกด
เออ
เบาเบา เบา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 
ใครก็ได้ช่วยด้วย มันมีอะไรไม่รู้หน้าจอขาวติดหน้าตาติดอยู่ตรงหน้าจอของผมนะครับ
ลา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 
อ่ะเกมค้าง
ลา
รอด้วย
ไอกุญแจ
ตรงนี้หากุญแจ
เลิฟกุญแจกุญแจ ไอเลิฟกุญแจ
ไปเลย รอด้วย
แจหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง
มีสามตู้สี่ตู้เอ้ยสามตู้เองเหรอ
ระวัง ระวังลาสคน ลาสมัน มีอะไรขึ้นนะ
คิดยังไงให้ตาย
ว้าวผมจะไปเช็ค
โอ้
โอ้ไม่มีใครรอดูเลย
ผมตายแน่เลยทุกคน
เก็บตากัน ก็ยังยังไม่ตายหรอกเพราะว่า ด่านแปดเอง
ผมเจอเงิน
เฮ้ย
รอกันด้วยสิ
ไม่ไปนะพี่
เฮ้ยเฮ้ย
มันมาแล้ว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 มันหลอมาเลยไปออกตู้ก่อนทุกคน
พวกแกและแก
ไปแล้
เสียวิตามินไปเลยหนึ่งอัน
ว ไปแล้ว ว้าวรอด้วย
พวกนายจะไม่ฉันต้องเสียวิตามินไปหนึ่งอันเพื่อวิ่งเร็ว
โอ้ my god
แกนะแก ทุกคนใครก็ไม่รู้ว่าใครเปิดก็ไม่รู้ทำให้ผมเกือบตายเลยอ่ะ
ไอ้บอตัน
ต้องเป็นไอ้โตโน่แน่ๆเลยเปิดนำอย่างเงี้ย
ใช่โดโด้ไม่เคยรอใคร
เดินมาเร็วๆสิครับ คุณ Yumro นั่นแหละเดินนำหน้าคนเลย
<laughs> ผมอยู่ข้างหลังนะตลอดแล้วพวกคุณมาอย่างเงี้ย
กิ้งก่า
เจอเงิน
ได้ไฟพุ่งมา
กินอะไรไปเมื่อกี้นะ
มันแย่งของอะไรกันนักหนาวะเนี่ย เจอกุญแจ
บับบับบับเป้
เราไม่เคยเจอกุญแจยัง เจอกุญแจเออจำไม่ใช่เจอกุญแจไปไป
มีใครได้ไฟแช็กอะไรมาใช่ไหม
โว้
ไม่รู้
วิโดนกัด
เสียงเหมือนผีเลยฮะ
เอ่อห้องนี้เปิดได้เลยแต่เราต้องหาของ
ไม่มีอะไรหรอก
ตรงนู้นเขาก็เป้
มันก็ไม่ต้องการกุญแจนี่นะ
แต่ไอ้ตัวนั้น เปิด ห้องนี้ให้สำหรับรูปภาพ
เจอไฟแช็กเว้ย
เอ้ยมีนะไฟแช็กอะ ขอนะขอนะ
เย่เอ้ลูกภาพ
จะมาจิ้มเลยจะอู้งานค่ะ รอยรอย
ทุกคนนะคะผมจะ
อันนี้
รอยเรียบร้อย
เฮ้ยสามารถสามารถออกไปโอ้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 
โอ้โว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 ้ เออโอ้โห
มาแล้ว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  ร้านมาแล้วร้านมาแล้ว
ทุกคนดูนี่สิผมรอดไม่มีตู้
ตรงนี้
โอ้ย
มัน
โอ้ย
ผม
โลโป
ไปแช็ค
ไอ้โลเปิดโป อุ้ยแมงมุมเต็มหน้าเลย
โป ที่โปหมายถึงว่าเทพหรือเปล่า
เฮ้ย คุณบอตันไป
โปที่แปลว่าโปที่มันแปลว่าเทพปะ
เอาเฮ้ยไม่มีใครรอเขาเลย
ไอ้บอตันอย่าเพิ่งไปก่อนเพื่อนสิ
รอเขาด้วย
มาเราเลือกคนละห้องกันเลย <laughs> เริ่มมาเจอกุญแจ
ยูโรเปิด Yumro เปิดกุญแจเลย
เฮ้ย
เปิดเลยเหรอเดี๋ยว ไปไปเปิดกุญแจเฮ้ยรอผมด้วยดิ
ไม่หรอก
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหห้องแบบนี้อีกแล้ว
โอ้โหเจอ
ทำไมห้องนี้ ไม่มี
คือประเด็นก็คือไอตอนนั้นอะเขารอดโดยที่ไม่ต้องมีตู้
ไฟ
แล้วก็มันไม่มีที่ซ่อนด้วยมั้ง
โอ้อะ โตไตตีสกินโดด
มีใครเจอกุญแจไหม
ไม่เสียงมันไม่มีเสียงอะไรนี่
มีใครเจอกุญแจยังไอโตโน่เหรอ ถ้าไม่เจอแสดงว่ามันอยู่ฝั่งนู้นอะ
อยู่น่าจะอยู่ตกที่พื้นหรือไม่ก็อยู่ที่เตียง
ทุกคน ได้ยินเสียงอะไรกันไหม
ไม่นะ
ได้ยิน
เสียงเหมือนผี
ไม่ได้ยินเลย
ผ่านพวกเราไปอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่พอแบบ
เขาได้ยินเหมือนกันนะ
เออ เขาไม่ได้ยินนะเขาไม่ได้ใส่หูฟัง
เอายกุญแจแล้ว เขาเปิดเสียงไง ฟังแบบ
ใช่เหรอวะ ไม่น่าใช่
ไม่รู้ว่าเขาก็ได้ยินนะ ตัวอะไรวะชาโดชาโด
แน่ใจเหรอ
ใช่หรอ
ไม่แน่ใจ
ไม่น่าใช่
ชาโดมันมีโอกาสเกิดน้อยนะเฮ้ย
ใช่ชาโดว์เกิดน้อยมากเลย
เฮ้ยเอ้ยทุกคนเล็งตู้กันหน่อยดิ ไม่มาไม่มาไม่มา มองอัส
วี อาร์ อี เอ่อบูมบูมบูม
เฮ้ย เสียงเหมือนมีตัวอะไรวิ่งมา
ใช่เหรอ
เออ โซฟาโซฟาโซฟาเย็ดเย็ดเย็ด
ตอนนี้นะฮะมีคนหนึ่งมุดท่อนะฮะ
เฮ้ยพี่ที่
อะไรพี่กี้
ลืมดู ไม่
บอสเขารู้สึกว่าบอสตันโชคดีว่ะได้วิตามิน
ไม่
เขาลืมดูว่ามันมาทางไหน เอาแล้วไม่มีใครเอาพาราเซตามอลจากศพเขาเลยเหรอ
ไม่
ดี
บอสตันไง
เอาอ่ะ
ดีว่ะไม่มีใครเอาขโมย
บอสตันขโมยไป
ตอนนี้ดวงตาได้เกิดขึ้นมาแล้วนะฮะ
ตอนนี้ผมจะตายนะครับ
ยูโรยูโร ยูโร ยูโร
เอ่อ ปกติผมจะหนีไอตัวละได้แต่ว่าจู่ๆผมเออแดกลืมดูประตูนะครับ
ยูโรยูโร
ว่า
รู้รู้รู้ไหมใครขโมยวิตามินไป
เฮ้ย เผลอแดกได้ยินเสียงเมื่อกี้ด้วยอ่ะทุกคน
ยูยู
มันเป็นเสียงบั๊กหรือว่าอะไรสักอย่าง
ยูโร โร
ทุกคนครับ
โอเค
ต่อไปนี้ผมอะ
โร
ต่อไปนี้นะครับ ผมอะทุกคนตอนนี้ทุกคนจะไม่ได้ยินผม เพราะผมปิดเสียงตัวเองอยู่
ยูโร
ผมอะจะทำการเอา
ยูโร
ตู้อยู่ไหน
เสียงปลอมเข้ามานะ
ยูโรค่ะ
ว่าว่าว่าเมื่อกี้ไปฉี่มา
เห็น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 ใครขโมยเห็นใครขโมยวิตามินไหม
ไม่อะ
ไม่มีนะ
บอสตันไง
เขาไม่ได้ขโมยไปสักที
บอสตันขโมย
วิ่งนะครับทุกคนรัน
โอเคทุกคน ผมได้ทำการสลับสาย
เอาเอาเอา เอาเอาเอาเคฟเลยไม่มีก็มา
ผมผมได้ทำการสลับสาย
รันรันรันเร็วรันเร็ว
ทำให้เอ่อ
ตัวอะไรวะ
ทำให้ผมสามารถแกล้งพวกเขาได้โดยอัดเสียงเอาไว้
เปิดประตู
มาเหรอ
ไม่ได้อัดเสียงนะหมายถึงว่า
มาหรือตายวะ
เสียงพวกร้านเร็วมานี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ทุกคนดู
ตามตาม
ตอนนี้พวกเขาจะไม่รู้นะ ว่าผมพูดอะไรอยู่
มันก็ตายของพวกเองนี่แหละ
เน่เดี๋ยวผมจะเอายกตัวอย่างเสียงมาอย่างแรก
เอาตั้งตั้งตั้งหลักเลยวู้
อย่างเช่น
ก็ได้ไงครับเนี่ย
อ่าเราสักครู่หนึ่งนะครับ
ยูโรครับเขาหลังดูดูตู้ดีๆตายเหมือนตอน
คุณคุณดูครับคุณ Yumro จะวิ่งหนีผมทำไม
ก็ ห้องมืด เอา
เออจู่ๆแผ่นเสียงมันไม่ทำงานทำไมอ่ะ
เอาเอาเอา นี่มืดเกินแล้วนะเออ
เฮ้ยแผ่น
เฮ้ยจำจำ
เราสักครู่หนึ่งนะครับจู่ๆมันบั๊ก
เออตัวอะไรวะ
รถกลิชเมื่อกี้
ฮัลโหลฮัลโหลกูโดนฮัลโหล บอสตันโดนโดนอีก
กลิช
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าตู้ก่อนเลยครับ
มาใหม่
หาตู้กันให้เจอทุกคน
เออดูเหมือนว่าจะมาแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลเอาตอนตอนตอนนี้ Yumro ยังอยู่นะ
ทำไมจู่ๆ Messenger มัน error วะเนี่ย แกล้งไม่ได้เลย
ยูโรตายแล้ว
ตอนนี้ Yumro ตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนตายเหรอ
ยูโรตายแล้ว
อ๋อ
ฮัลโหล Yumro
มาแล้ว
ยังอยู่ไหม
โอเคว่าไงทุกคน
ดูนี่ดิตายแล้วไหม
เป็น
Yumro
มาแล้ว
เรนโบว์เฟนมาแล้วเนี่ยเรนโบว์เฟนอ่ะ
ผมจะดูพวกเขานะครับว่าเขาจะเล่นกันยังไง
โอ้ยหมอบหมอบคนหมอบ
แล้วก็ทุกคนด้วย ทางฝั่งของแตมๆนะครับ
เฮ้ยแป๊บ
เขารีบวิ่ง speedrun เพื่อเอาวินเพื่อเอาวิญญาณตัวเองแลกกับฟิงกัสนะครับ
เออเออเออ oh my god oh my god เออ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  เออ
เราจะมาดูมุมมองอื่นแทนนะครับ
เออเป็นตายแน่นอน
<laughs> เรียบร้อย
ไม่มีใครตายวะ เออแดกชิบหายแล้วครับ
เรียบร้อยนะครับ อี พี นี้ไม่มีใครรอดแน่นอน
ใช่ไม่มีใครรอด
รอดอยู่
ทุกคนตายหมดเลย แต่เป็น โอ้ยมาทำอะไรศพกับบอสตันน่ะ
จำจำสิ
<laughs> ดูนี่สิครับเขาเซ็กเขาเซ็กหยอกบอสตันครับ
โอ้ย ขอโทษทีนะคะเมื่อกี้เผลอหลุด
หลุดหลุดไหล
เมื่อกี้เออแดก
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ผมปิดไมค์ตัวเองแล้ว
เหลือแต่จำจำนะคะที่รอดคนเดียว
ผมว่าคราวนี้ผมน่าจะเปิดเสียงได้
เหลือแต่เหลือแต่เต็มๆนะครับที่หน้าหีอยู่คนเดียว
แล้ว
เสียงไม่ทำงานนะทำไมวะ
ไอ้ คำหยาบเยอะเดี๋ยวติดเหลือง
ติดเหลืองเลยเหรอ
ติดเหลืองติดเจขึ้นมาทำไง
ติดติดโควิด
จะโดนไม่ได้ทำอะไรด้วย
โอเคเปิด เปิดเสียง ที่ผมอัดไว้ก็ได้ดีกว่า
รอ รอ
ว่าว่าว่า
รอ ยัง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 อยู่ใช่ปะ
ยังอยู่
โอเคนึกว่าหายไปไหน
เขาปิดไมค์ตัวเองอยู่
ไอ้เฮ้ยหาทับ
โอเคทุกคนผมกลับมาละ
นึกว่าตายไปแล้ว
แล้วผมได้ผมทำเดี๋ยวผมจะเอาเสียงที่ของตัวเองอัด
เราเล่นแล้วเล่น
ยูโร
ตอนนี้เหลือแต่แตม
อึนะครับตอนนี้ยูโร
อัด
และ
อึ
อัดมาครับ
เต็มเดียวดูซิว่าแตมแตมจะรอดจากด่านของฟิกเกอร์ได้ไหม
อันนี้ ฟังนะทุกคน
แล้วผ่านยังวะ
นี่เสียงอย่างนี้
ยูโรอึอยู่นะครับตอนนี้ยูโร
ชัดเจนหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
รอ
เอาจะทำการเปิดไมค์ต่อนะครับ
ไอ้แกไม่ตาย ไม่
โอเค กลับมาแล้วทุกคน เอ้ยเดี๋ยวขอไปฉี่อีกรอบนึงก่อน
ไอ้แกมันตายแล้วตายยังไม่ตาย
อันนี้ฉี่ของจริงนะทุกคน
มันไปแล้วไอ้แรมไอ้แรมมันไปแล้ว
ไปฉี่
อันนี้คือเลิกอัดคลิปหรือยังอัดคลิปอยู่ เหรอ เออก็สงบใจ
กู
แต่มันยังไม่ตาย
มึงขยับตัวไปไหนมึงก็เดินมาหาเขาเฉย เขาแค่มองหน้ามันเองแต่มันไม่มีตาไว้เหรอวะ ตาประมาทเด็ดขาด
เออ
ไปออกไปชิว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  ชิวชิวชิว
ทำไมเดี๋ยววินโดว์เป็นตัวละครที่
กลับมาแล้ว เป็นไงบ้างเนี่ยหน้าจอ
อีขี่โนแม่จะ เอาเสร็จยังแม่จะมีสิแล้ว
ตอนนี้โย อึอยู่นะครับ
ยังเลยเพื่อนยังไม่ผ่านสักที
อึ
ฉันจะไม่รอแล้วนะ
ดูอยากจะกินอยากแค่
โอ้โห ดูเรือไปดูเรือดูเรือดิดูเรือ
โอเค
ร้อยฮะ
เรียบร้อยฮะ เจอกัน อี พี สาม